เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 พลตรีสมบูรณ์ ณ หนองคาย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 มอบหมายให้ พันเอกทินกร ประสีระเตสัง เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 26 เป็นผู้แทนร่วมกับผู้นำชุมชนและ อสม.ในพื้นที่ เยี่ยมคนไข้ในพระราชานุเคราะห์และผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่บ้านเขาย้อยพัฒนา หมู่ 16 และบ้านทรายทอง หมู่ 17 ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเป็นการยกระดับงานกิจการพลเรือน ในการเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ ศูนย์การเรียงตำรวจตระเวนชายแดน ซับทรายทอง ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ 5 มกราคม 2565 โดยได้จัดชุดแพทย์เดินเท้า จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ร่วมตรวจร่างกายให้กับคนไข้ และมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค และเจลแอลกอฮอล์ภาพวาดลายฝีพระหัตถ์พระราชทาน จากนั้นเวลา 16 นาฬิกา เข้ากราบนมัสการพระครูสุกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ย้อย ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปะคำ พระเกจิอาจารย์ที่ประชาชนชาวอำเภอปะคำให้การเคารพนับถือ และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในพื้นที่ โดยได้ถวายสังฆทานและสนทนาธรรม ณ วัดโพธิ์ย้อย ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์